อัปเดตข่าวสารของสัญญาสี่สาว BLACKPINK ค่ะ สำนักข่าวเกาหลีใต้เปิดเผยเมื่อวานนะคะ เรื่องสัญญาของสี่สาว ว่าน้องโรเซ่อาจจะมีการต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว เหลือน้องเจนนี่จีซูแล้วก็ลิซ่าเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหารือครั้งสุดท้ายค่ะ ตามรายงานจากสำนักข่าวเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ค่ะทุกคนมีการเปิดเผยนะคะถึงข่าวลือการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK ในช่วงเวลาแห่งความคลุมเครือที่ผ่านมา สปอร์ตโซระบุค่ะว่าตามแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่ในอุตสาหกรรมเพลงหลายแห่งเนี่ยได้รับรายงานมาเมื่อวานนี้นะคะว่าโรเซ่ BLACKPINK เป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่อาจจะมีการลงนามในข้อตกลงการต่อสัญญากับทาง วาย จี ไปแล้ว ส่วนสมาชิกอีกสามคนซึ่งได้แก่น้องเจนนี่พี่จีซูแล้วก็น้องลิซ่ากำลังอยู่ในช่วงหารือครั้งสุดท้ายด้วยข้อตกลงที่ว่าแยกค่ายกันอยู่ โดยอีกสามสาวจะย้ายไปอยู่ค่ายอื่นที่ไม่ใช่ วาย จี แต่ยังคงทำกิจกรรมกลุ่มในนาม BLACKPINK ร่วมกัน ซึ่งอาจจะเป็นข้อตกลงในลักษณะที่ว่าในหนึ่งปีจะใช้เวลาประมาณหกเดือนในการทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน จากรายงานเพิ่มเติมระบุนะคะว่าจีซูมีศักยภาพในการเป็นนักแสดงมืออาชีพ แล้วก็ลิซ่าเองมีอิทธิพลอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ วาย จี เนี่ยก็ได้ออกมาตอบสำนักข่าวนิวเซนสำหรับปมข่าวลือในเรื่องนี้นะคะ ว่าการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK ยังไม่ได้รับการยืนยัน แล้วก็อยู่ระหว่างการเจรจาต่อรอง ซึ่งดูเหมือนว่า วาย จี ก็จะยังคงยืดเยื้อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่กล้าเปิดเผยข้อมูลอย่างแท้จริงให้กับนักลงทุน ในขณะที่หุ้น วาย จี ก็ยังคงร่วงลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าไม่มีการยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการสักทีนะคะว่าสี่สาว BLACKPINK ต่อสัญญากับทาง วาย จี แล้วนั่นเองค่ะ